ได้ข่าวว่าคำหล้าสองร้องห่มร้องไห้ อยากออกจากวงไปอยู่ระเบียบวาทะศิลป์ถึงไปอยู่ระเบียบ ก็ไม่ได้เป็นตัวเด่นหรอก วงเขาคนอื่นสะอาดสะอ้าน ดูดีสวยๆ ขนาดดาราเสียงก็เพราะ แต่ฮักพังคำหล้าสอง แต่งตัวอะไรก็ดู ไม่ได้ว่านะ มอมแมมไปหมด แต่อีกอย่าง ถ้าร้องไห้ ขอให้บ้านฮักช่วย ขอให้พ่อฮักแม่ฮัก จ่ายค่าฉีกสัญญาให้ ก็คงได้นะ ถ้าอยากไปอยู่ระเบียบเนี้ย ฉันขอบอกเลยว่า ไปอยู่วงเขาก็มีตัวเด่นตัวดังอยู่แล้ว ถึงไปอยู่ก็ไม่ได้ร้อง ไม่ได้เด่นไม่ได้ดังเหมือนคนอื่น ก็เป็นแค่ศิลปินปลายแถว อยู่ที่นี่บ้านฮักตั้งโตเป็นใหญ่ ข่มหัวเหยียบหัวทีมผู้บริหาร อยากพูดอะไรก็พูด ให้ทีมผู้บริหารเสียหาย ทั้งที่เขาก็บอกอยู่ว่า เขาดันศิลปินทุกคนเท่ากันหมด มันอยู่ที่เวลาและโอกาสและความสามารถ แต่ถ้าบ้านฮักคำหล้าสองเนี่ย อาจจะอยากให้ศิลปินของตัวเองเด่นดังกว่าคนอื่นไง ก็เลยจะพาย้ายวงไปอยู่ระเบียบ จริงๆนะ เมื่อไหร่จะรีบไป อยากเชียร์วงสองแบบสบายใจ ฉันเข้าไปดูผู้ดูแลทั้งสองบ้านฮัก ฉันถึงกับตาสว่าง ไม่ต้องให้ไปค่ะ บางคนก็บอกว่า ดองไว้นี่แหละ ดองไว้จนหมดสัญญานั่นแหละ ดองไว้เล่นๆ ดองไว้ให้ล้อหลุนเฉยๆ แข่งเรือแข่งพาย มันแข่งได้นะ แต่แข่งบุญวาสนามันแข่งกันไม่ได้หรอกค่ะ ลดความอิจฉาลง อยู่ไหนก็ดีหมดนะดิฉันว่า คือถ้าคุณอยากดังอยากเด่น คุณต้องลดความอิจฉาริษยาของตัวเองลง อยู่ไหนมันก็ดังได้ ถ้าเราปรับปรุงพฤติกรรมของตัวเอง ปรับปรุงทัศนคติ ปรับปรุงนิสัยของตัวเอง ให้มันอยู่กับคนหมู่มากได้ มันก็อยู่ได้ อย่าอยากเด่นอยากดัง เกินหน้าเกินตาคนอื่น หรืออย่าอยากเด่นอยากดังเหมือนคนอื่น ทำตัวเองให้เล็ก มองมุมกว้างๆค่ะ จะได้อยู่ได้นาน ไม่ใช่เอะอะพอเจอดราม่า ก็ร้องห่มร้องไห้ไปฟ้องแม่ฮักพ่อฮัก บอกว่าอยากย้ายวง ถ้าอยากไปอยู่ระเบียบ มันก็ไปได้ แต่ไปแล้วมันจะปังไหมล่ะ ก็เหมือนที่เสี่ยนนท์เขาบอกนั่นแหละว่า ถ้ามีปัญหามากนัก ก็ลองให้บ้านฮักนะคะ ตั้งวงให้เองดูว่ามันจะมีงานมันจะดังมันจะปังไหม ที่ไปเนี่ยจะไปขอเป็นลูกบุญธรรมของพ่อเออีกคนหรือเปล่า เพราะเห็นว่าไปไหนเนี่ยก็ชอบอยากไปหาพ่อนะ คือ คุณไม่มีพ่อเป็นของตัวเองเหรอคะ ศิลปินคำหล้าสองเนี่ยทำไมไปที่ไหน ต้องอยากเป็นลูกของเจ้าของวง คือไปร้องเพลงหรือไปตามหาพ่อแม่กันแน่ และที่ร้องห่มร้องไห้เนี่ย อยากไปอยู่กับวงระเบียบทำไมไม่รีบไปล่ะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะ ที่เพจบางเพจเนี่ย เป็นทอมแอนเจลี่ผู้ติดตามหมอลำที่บอกว่า ขอบพระคุณมาลัยจากบ้านฮักน้องฮักผังและพ่อพ่อแม่แม่ไหลสดช่องบ่าวจุดจุดจุดคนน้อยหมื่น ตุ้ย1,200เต้ย500ทีมจอ 2,100 คะแนน คืออะไรคะทำไมไม่กล้าใส่จำนวนจริง ตอนนี้ก็ซื้อทีมจอ ซื้อช่องคืน ทำไมไม่เปลี่ยนเป็นไปตามติดชีวิตฮักพังล่ะคะ ให้มันเสร็จๆไปให้มันจบๆไป จะได้ไม่มีปัญหานะคะ ก็เตือนนะ ถ้าอยากดัง อยากอยู่ตรงนี้ ป่าอำนาจเขาก็บอกก็เตือนแล้วสำหรับบ้านฮักน้องฮักพัง ป่าอำนาจก็เตือนบอกว่าคำว่าสาธารณชนก็ต้องยอมรับคำติชม ทั้งด้านลบและด้านบวก ไม่ใช่จะให้เขาอวยด้านเดียว สมองฝ่อมากๆค่ะ ขนาดป่าอำนาจนะคะ เขายังออกมาเตือนพวกบ้านฮัก น้องฮักพังเลยนะคะ ฉันเห็นแล้วฉันก็งงว่าสรุปแล้วบ้านฮักเนี่ย มันต้องมาสร้างตัวตนให้เด็กในวงเนี่ย มันเสียใช่ไหม ให้ตัวศิลปินเนี่ย มันถูกเกลียดไปมากกว่านี้หรือเปล่า ทอมบางตัวนะ ตอนมาใหม่ๆ ก็ทำตัวให้ยายแก่ต้องกระเด็น พอมาตอนนี้หลงแสงคิดว่ามีฝูงทำเป็นโพสแซะ ทีมแอดมินในบ้านฮักคำหล้าสอง ชอบก็รู้อยู่ว่าแอดมินในบ้านฮัก มาวอเนี่ยมีใครที่เป็นแอดมิน แต่ก็ชอบที่จะจงใจแซะเขา เพราะว่าคิดว่าตัวเองเนี่ย อีแก่กับคุณเน่าเนี่ยจะคุ้มคลาหัวได้ ชอบเป็นแค่คนนอก แต่สารแหน่เรื่องภายในทุกเรื่อง ถ้าตัดใหญ่ทอมตัวนี้ออกมาได้ วงเขาเนี่ยคงจะสงบขึ้นเยอะนะคะ นี่ก็คือเป็นข้อมูลจากบรรดา FC แฟนคลับนะ ที่เขาเข้ามาคอมเมนต์ และอีกอย่างนะคะ ถ้าน้องคำหล้าสองเนี่ยอยู่ไม่ได้ร้องห่มร้องไห้อยากไปอยู่ระเบียบ มันก็มีใครว่าหรอกค่ะ แต่ถ้าไปแล้วมันจะไปได้ดีหรือไปได้ดับ มันก็อยู่ที่พฤติกรรมและการวางตัวนะคะ แต่ก่อนเนี่ยฉันเห็นผู้ติดตามหมอลำคนนี้ทอมแอนเจอรี่แต่ก่อนก็ติดตามคำไหลนะ พอคำไหลกลับลาวไป ก็มาติดตามคำไหลสองโดยเธอก็ชอบโพสต์ประมาณว่าเงิน 200-300 บาทสำหรับแดนเซอร์แถวหลัง ที่ไม่มีโอกาสแม้จะเดินมารับทิปหน้าเวที มันก็มีค่ามากนะคะ เธอเห็นดีเห็นงามที่สาวฮักพังเนี่ยนำเงินมาแจกบนเวทีข้ามหน้าข้ามตาผู้บริหารนะคะ ทั้งที่ทีมผู้บริหารแม้กระทั่งลูกสาวของเขา น้องออก็ยังไม่มีใครที่จะกล้านำเงินไปแจกบนเวทีเลยนะคะ แต่มันก็มีบ้านหักสาวหักพังนี่แหละค่ะ ที่หยิกยุยงให้ ศิลปินของตัวเองทำแบบนี้ และก็ชอบเรียกศิลปินของตัวเองว่าบอสน้อย จะเป็นให้ได้เลยใช่ไหมคะ ลูกสาวเจ้าของวงเนี่ย บอสน้อยเสี่ยรถเกี่ยว โอ้โห ช่างกล้าพูดนะคะ อันนี้ลูกของบอสคนไหนคะ ตั้งแต่ติดตามมาเนี่ยยังไม่เห็นมีเจ้าของวงคนไหน เรียกว่าลูกนะคะ เฮียหน่อยก็โซเฟียบอสโจกับซอนุชก็อุ๋งอิง แล้วคนนี้เขาเป็นลูกใครคะ เอาเงินตัวเองแจกก่อนนะคะบอส ไม่ใช่โทรไปขอเงิน FC แฟนคลับ แล้วมาแอบแอบอกว่าเงินตัวเองเอามาแจกพี่ๆ เพราะว่าอยากเป็นบอสน้อยนะคะ FC ขาอวยก็อวยกันแบบไม่ลืมหูลืมตา อวยชนิดที่ว่านี่แหละคนของฉันนี่แหละเลิศที่สุด เด็กของฉันนี่แหละเก่งที่สุด บ้านหักมโนสายอวยทำศิลปินมั่นหน้ามั่นโหนกเกินเหตุนะคะ เอาไปไหนก็ไปค่ะ อยากไปอยู่วงไหนก็ไปนะคะ ถ้าคิดว่าไปอยู่ระเบียบกับ พ่อเอกแล้วจะได้เป็นรูปบุญธรรม ก็ลองไปดูนะคะ ว่าจะอยู่ได้อยู่แถวหน้าหรือแถวหลัง เพราะวงนั้นเขาก็มีตัวเด่นๆ คนสวยพฤติกรรมดีมารยาทดี อยู่กันเยอะค่ะ เขาไม่ต้องการของมือสองไปอยู่กับวงเขา วงเขาก็ดังนะคะ